สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ แล้วสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ ที่น้องๆอยู่ตอนนี้นะคะ คือศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่าโคกหนองนาโมเดลเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
ที่น้องๆจะได้เรียนรู้นะคะ ในโคกหนองนาโมเดลของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 9 ฐานการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีฐานคนรักป่านะคะ คนรักน้ำนะคะ คนมีไฟ แล้วก็คนเอาถ่าน ตามไปด้วยที่ฐานคนรักแม่โพสพ แล้วก็ฐานไม้ผลท้องถิ่น คนรักแม่ธรณีนะคะ แล้วก็คนมีน้ำยา แล้วก็ฐานสุดท้ายคือฐานคนรักสุขภาพนะคะโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมีความสำคัญคือเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาสู่การปฏิบัติจริงนะคะ เป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกสำหรับทุกๆคนนะคะ ในภาวะที่เราเกิดวิกฤตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือการพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะคะพร้อมไหมคะที่จะไปสู่ฐานเรียนรู้ของเรา
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลย
ไปเล ย
เชิญค่ะสำหรับฐาน คนรักป่านะคะ นี่เลยค่ะ หลักการสำคัญของเรานะคะ คนรักป่าก็คือการปลูกป่า 5 ระดับนะคะ 5 ระดับมีอะไรบ้าง
สูง
ต่อไปคือ
กลาง
กลาง เตี้ย
เตี้ย เลี่ยดินใต้ดิน
เรี่ยดินใต้ดิน
น้องๆทราบไหมคะว่ามันต่างกันยังไง
ไม่ทราบครับ
ไม่เลยค่ะ ระดับสูงคือไม้ชั้นสูงใช่ไหมคะ รากเขาก็จะลึกลงไปนะคะ ยิ่งต้นไม้สูงเท่าไหร่ รากเขาก็จะลึกมากเท่านั้น ชั้นต่อไปก็คือกลางเตี้ยเลี่ยดินและใต้ดิน ทั้งหมดมันสัมพันธ์กันค่ะ เวลาที่ฝนตกลงมานะคะ เมล็ดฝนที่เขาตกลงมากระทบอะค่ะ มันก็จะมีหลายระดับชั้น การที่มีไม้ทั้งสูงทั้งกลางทั้งเตี้ยเนี่ยเขาจะช่วยรองรับน้ำฝนทำให้ฝนที่ตกมาสู่ผิวดินเนี่ยเกิดการปะทะการกระแทกน้อยลงนะคะ ช่วยชะลอนะคะทำให้หน้าดินเนี่ยเกิดความเสียหายน้อย รวมถึงรากของต้นไม้ทั้ง 5 ชนิดนะคะ ก็จะมีการดูดซับน้ำเอาไว้นะคะ ก็เป็นธนาคารน้ำใต้ดินอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆอยู่ที่ฐานคนรักน้ำนะคะ คนรักน้ำเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะคะ ก็จะมีโคกหนองนา มีโคก มีหนอง มีนา หนองก็หมายถึงน้ำนะคะ น้ำเนี่ยมันจะมีการจัดการเป็นฝาย3ระดับนะคะ ก็คือฝาย ชั่วคราว กึ่งถาวร และก็ฝายถาวรนะคะ ฝายชั่วคราวก็คือไม้หมอนนอนไพรเราเอาเศษไม้อะไรก็ได้ที่มากั้นเอาไว้นั่นคือชั่วคราวนะคะ แล้วก็กึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือมีอุปกรณ์มีหินมารวมกัน ถาวรก็จะเป็นฝายปูนนะคะ แล้วนอกจากฝายทั้ง3อย่างเราที่สำคัญที่สุด นะคะ ก็จะมีคลองไส้ไก่ น้องๆสังเกตเห็นน้ำด้านหลังไหมคะ
ครับครับ
อันนี้คือคลองไส้ไก่ ในคลองไส้ไก่เนี่ยก็จะมีหลุมขนมครกด้วย คลองไส้ไก่ก็คือการสร้างคลองเล็กๆนะคะ เข้าไปตามพื้นที่ของเราเพื่อให้ใช้ประโยชน์จากน้ำได้มากที่สุด เป็นการเก็บน้ำฝนไว้ในพื้นที่ แล้วก็เป็นการใช้น้ำเพื่อชะลอ ความเร็วแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นไว้ให้นานๆนะคะ น้องปลูกต้นไม้โดยที่ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ ในขณะที่ต้นไม้โตแล้วนะคะ คลองไส้ไก่จะเป็นคลองที่ช่วยชุบเลี้ยงต้นไม้ให้เรานะคะ ก็เป็นการจัดการน้ำอีกวิธีหนึ่งค่ะ เชิญค่ะสำหรับฐานต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฐานคนเอาถ่านนะคะ
เราสามารถนำพืชผลมาทำเป็นถ่านได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ ฐานที่น้องเห็นทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่สำหรับฐานคนเอาถ่านที่โคกหนองนาโมเดลของเราเนี่ยค่ะ จะได้มากกว่านั้นนะคะ น้องๆเคยเห็นผลไม้ที่ร่วงจากต้นไหมคะ
เคยค่ะ
เคยครับ
แล้วทราบไหมคะว่าสามารถเอามาทำถ่านได้
ไม่เคยทราบเลย
ไม่เคยครับ
อันนี้คือลูกอะไรคะ
น้อยหน่าใช่ไหมคะ
น้อยหน้าครับ
น้อยหน่าให้น้องดูด้านล่างด้วยค่ะว่ามีลูกอะไรบ้างลองหยิบขึ้นมาชมกันนะคะ
อัน
เลือกมาเลยค่ะ
อันนี้ ทุเรียนเล็กครับ
ทราบไหมคะว่าลูกอะไร
ทุเรียนเล็กครับ
ค่ะ
อ่า
นอกจากทุเรียนนะคะเราสามารถนำมาเป็นถ่านได้ทั้งหมดนะคะเพราะเราใช้วิธีการ ใช้ความร้อนนะคะ เข้าไปไม่ได้เผาโดยตรง ความร้อนเนี่ยจะไปไล่ความชื้นใน วัตถุดิบของเรานะคะ จะเป็นไม้เป็นถ่านเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่ ลักษณะก็คือการอบนะคะ ด้วยความร้อนที่สูงทำให้เขาสามารถสุกเป็นถ่านได้ โดยที่ไม่ต้องเผาโดยตรง ตอนนี้นะคะน้องๆก็อยู่ที่ฐานคนมีไฟนะคะ คนมีไฟก็คือการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ
ว่างเหรอจ๊ะ
เป็นการเก็บพลังงานโดยแผงโซลาร์เซลล์นะคะ น้องๆจะเห็นเครื่องด้านหน้าก็เป็นการเก็บพลังงานเอาไว้
ค่ะ
เราสามารถที่จะปั๊มน้ำนะคะ ไปใช้ในพื้นที่ที่ คลองไส้ไก่ไปไม่ถึงนะคะ มีคลองจริงแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยมันไม่มีก็จะต้องดึงน้ำจากฝายของเราเนี่ยเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไป ก็จะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นการใช้พลังงานบริสุทธิ์คือพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นการเก็บพลังงานแบบนี้ นะคะ เวลาเราจะใช้ก็คือสามารถที่จะเปิดปั๊มใช้ได้เลย อันนี้สำหรับบางพื้นที่นะคะที่ น้ำไม่ถึงนะคะ บางที่ที่แบบว่าไม่มีไฟนะคะ ก็จะต้องใช้พลังงานตรงนี้แทนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงฐานคนรักแม่โพสพนะคะ แม่โพสพคืออะไรคะ
แม่ประสบคืออะไรคะ
คือข้าวครับ
เก่งมาก ถูกต้องนะคะ อันนี้คือต้นข้าวนะคะ ที่น้องๆเห็นเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ค่ะ
ข้าวโดยทั่วไปเนี่ยอายุเฉลี่ยคือ 120 วัน แต่ถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะใช้เวลาประมาณ 130 วันนะคะ ลักษณะข้าวที่น้องๆเห็นนะคะ เป็นการปลูกแบบ นา ข้าวจะมีทั้งข้าวไร่และก็นา นาก็คือใช้น้ำนะคะ การปลูกนาก็จะเป็นนาปังกับนาปีอีก นะคะ นาปังก็คือสามารถปลูกได้ทั้งปี ถ้าคุณมีน้ำในพื้นที่ แต่ถ้านาปีคุณต้องอาศัยน้ำฝนเหมือนทางภาคอีสานนะคะ ที่ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนะคะ นั่นคือนาปีรอฝนอย่างเดียวนะคะ แต่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเรามีน้ำทั้งปีพี่ก็จะสลับปลูกไปนะคะ และลักษณะที่เห็นก็คือการปลูกแบบปักดำนานะคะ มันจะมีแบบหว่าน ถ้าหว่านในต้นข้าวเขาจะขึ้นกระจายทั่ว มันจะเบียดกันบ้างห่างกันบ้างนะคะ มันจะทำให้การดูแลเนี่ยยาก แต่อันนี้คือการปลูกแบบปักดำนานะคะ
แล้วเรียงกันเลยใช่ไหม
น้องๆจะเห็นว่าระยะห่างสำหรับต้นเนี่ยเขาจะเสมอกันนะคะ การแตกกอเขาก็จะเป็นไงคะ เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน แล้วเวลาเราดูแลจะง่ายไหมคะแบบนี้
ง่ายค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราจะดูแลนาข้าวเรานะคะ เราไม่ใช้สารเคมีนะ เราจะได้น้ำส้มควันไม้จากฐานอะไรคะ
คนละท่านครับ
คนเอาทาน
ถูกต้องนะคะ
คนละท่าน
ฐานคนเอาถ่านเนี่ยเราจะได้น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะมาใช้ในการฉีดพ่นเพื่อไล่แมลง แล้วก็จะมีปุ๋ยหมักแห้ง แล้วก็จะมีน้ำหมักทั้ง7รส
7 รสเลยเหรอคะ
ในฐานคนรักแม่ธรณีที่เอามาดูแลต้นข้าวเรา เชิญค่ะสำหรับฐานนี้ก็จะเป็นฐานไม้ผลท้องถิ่นนะคะ น้องเห็นต้นอะไรคะด้านหน้า
ทุเรียนค่ะ
เรียนครับ
ค่ะทุกคนนะคะที่เคยรู้จักอำเภอทองผาภูมิจะทราบดีว่าผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอทองผาภูมิจะมี
ค่ะ ทุเรียน
แล้วก็
เงาะ
เงาะทองผาภูมินะคะ มากกว่านั้นก็จะเป็นมังคุดแล้วก็ลองกองนะคะ ทีนี้การที่จะปลูกให้ได้ผลผลิตก็จะมีขั้นตอนในการปลูกนะคะ บ้านเราเนี่ยอากาศดีอยู่แล้วนะคะฝนเยอะนะคะ ดินดีน้ำดี เพราะว่าเราอ่ะได้ธาตุอาหารจากภูเขา เวลาฝนตกลงมาชะหน้าดินลงมาธาตุอาหารก็จะลงมาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงฐานคนมีน้ำยานะคะ ฐานคนมีน้ำยาก็คือการทำน้ำยาอเนกประสงค์
โอ้
น้ำยาอเนกประสงค์ใช้ซักผ้าได้ ล้างจานล้างรถได้นะคะ หลักๆก็คือการใช้น้ำหมักรสเปรี้ยวนะคะ เอามาทำน้ำยาอเนกประสงค์ของเรา นั่นก็คือได้จากการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะคะ ก็คือพอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็นนะคะ เอาสิ่งที่เรามีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดลดรายจ่ายนะคะ ไม่ได้เพิ่มรายได้ก็จริงแต่ช่วยลดรายจ่ายให้เรานะคะสำหรับฐานคนมีน้ำยาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฐานคนรักสุขภาพเป็นฐานสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เวลา โคกหนองนาของเรานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรานะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสุดท้ายที่ต้องกลับมาใส่ใจก็คือตัวเรา ก็จะมีฐานคนรักสุขภาพ ฐานคนรักสุขภาพก็จะมีน้ำสมุนไพรสปามือสปาเท้า การฟอกหน้า หรือแม้แต่การทำอาหารให้เป็นยานะคะ น้องๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ขั้นตอนเยอะมาก
พวกหนูนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่วันนี้เนี่ยพวกพี่เนี่ยได้เป็นไกด์นะคะ แนะนำอะไรต่างๆ ให้พวกหนูได้มีความรู้นะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยพวกหนูจะกลับมาหาแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่มาเยี่ยมชมในพื้นที่เรานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้การส่งต่อนะคะ น้องๆจะได้สืบสานและต่อยอดจากพวกพี่ไปอีกทีนึงนะคะ การเรียนรู้นะคะ มากกว่าในห้องเรียนก็คือการเรียนรู้ในชีวิตจริงนะคะ อยากให้น้องๆได้นำกลับไปใช้ก็ขอบคุณทุกครั้งขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โรงไฟฟ้าเขื่อนวชิราลงกรณ์
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีคุณอาทวิตเนี่ยเป็นคนที่จะพาเราไปชมด้านในค่ะ วันนี้คุณอาเนี่ยจะพาเราไปชมอะไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนของ จะพา น้องๆนักเรียนนะเข้าไปชมในส่วนของโรงไฟฟ้านะครับ คืออันดับแรกก็คือจะคุยเกี่ยวกับเรื่องภาพกว้างๆของเขื่อนวชิราลงกรณ์ก่อนนะครับ ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์คือ เป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะ มันมีหน้าที่ในการสำหรับ การเก็บน้ำเพื่อการชลประทานและการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ก็คือหมายความว่าก็คือน้ำที่เรากักเก็บอยู่เนี่ยก็คือจะปล่อยไปสำหรับการชลประทาน เพื่ออุปโภคและบริโภค เป็นหลักก็คือทางด้านการเกษตรการใช้น้ำการระบบเกี่ยวกับรักษาระบบนิเวศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนผลพลอยได้ที่บอกเมื่อกี้นี้ว่า ผลิตกระแสไฟฟ้าก็คือถ้าเราปล่อยน้ำแล้วเนี่ยคือน้ำที่เราปล่อยผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ก็จะผลิตพลังงานในรูปของพลังงานไฟฟ้ามา ซึ่งพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังงานสะอาด ก็คือไม่มีมลภาวะนะครับมลพิษนะครับ เดี๋ยวเรายืนคุยกันตรงนี้เดี๋ยวทางผมก็คือก็จะพาน้องๆเข้าไปชมข้างในก็คือเป็นเกี่ยวกับห้องควบคุมการทำงานของ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือว่าห้องควบคุมการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
แค่ฟังนะคะก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลย
เพราะว่านี่คือส่วนห้องควบคุมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด 100 เมกะวัตต์นะครับ อยู่จำนวน 3 เครื่อง ก็คือ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 100 เมกะวัตต์ก็คือจริงๆก็คือประมาณ 100 ล้านวัตต์นะถ้าพูดเป็นวัตต์ก็คือที่เป็นแต่จะพูดเป็นหน่วยเป็นเมกะวัตต์ก็คือผลิตไฟฟ้าขึ้นมาที่แรงดัน 130,000 โวลต์แล้วก็ส่งเข้าไป <coughs> ในระบบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโดยมีสายส่งเชื่อมต่อเข้าไปที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับในณเวลาเนี้ยที่เราก็มาอยู่เนี่ยก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ผลิตกระแสไฟฟ้าเนื่องจากว่า ความต้องการของผู้ใช้ไฟก็คือในประเทศไม่ได้สูงมากก็คือมีพลังไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าอื่นเข้ามาก็คือเอาโรงไฟฟ้าพลังน้ำเราเนี่ย ไว้ใช้ในกรณี ที่ว่ามีความต้องการเยอะขึ้นเป็นต้นว่าช่วงบ่ายๆหรือช่วงเย็นเราก็จะเดินเครื่องขึ้นมา ผลิตกระแสไฟฟ้าตามที่ศูนย์ควบคุมกำลังไฟฟ้าของเราที่อยู่ที่นนทบุรีเป็นคนสั่งการก็คือณห้องนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ 24 ชั่วโมง โดยแบ่งการทำงานเป็น กะละ 8 ชั่วโมงก็คือทำงานก็คือจะมีคนอยู่ตลอดครับนั่งอยู่ที่นี่ครับทีถ้าศูนย์ควบคุมกำลังสั่งให้เราเดินเครื่องเราก็จะเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าโดย การผลิตกระแสไฟฟ้าเราเนี่ยก็คือจะดูจากน้ำที่เรามีอยู่ในอ่างเก็บน้ำนะครับ โดยกรมชลประทานจะเป็นคน วางแผนขอน้ำจากเราเพื่อใช้ในการเกษตรอะไรเงี้ยครับคือวางแผนมาให้เราว่าแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยจะใช้น้ำเท่าไหร่ถ้าเป็นแต่ละวันก็วางแผนมาว่าวันเนี้ย เราจะใช้น้ำเท่าไหร่เป็นต้นว่าณวันนี้วันที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือต้องการ12ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือเขื่อนก็จะมาดำเนินการจัดสรรในการวางแผนในการระบายน้ำเพื่อให้ได้ความต้องการของชลประทานโดย น้ำที่ปล่อยเนี่ยก็จะต้องระบายให้สอดคล้องกับความต้องการของความต้องการไฟฟ้าเนี่ยของคนในประเทศเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดหมายความว่าคือ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยต้นทุนของน้ำเนี่ยเป็น ต้นทุนที่ถูกก็คือต้นทุนที่ถูกก็เลยเอามาใช้ในการผลิตช่วงที่มีความต้องการสูง คือเราไม่ได้ปล่อยอยู่ๆเรานึกจะปล่อยก็ปล่อยอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็คือเราก็คือจะปล่อยแล้วปล่อยไปแล้วเนี่ยได้ไฟด้วยแล้วก็ได้น้ำที่ปล่อยไปด้วยมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดครับประมาณนี้
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จบแล้วค่ะ ก็ขอบคุณคุณอามากๆนะคะที่พาพวกเราเนี่ยมาชมเขื่อนแล้วก็ให้ความรู้พวกเราเยอะแยะเลยค่ะ
ครับครับ
วันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยได้ความรู้เยอะมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับก็ทางเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็ยินดีต้อนรับ น้องๆนักเรียนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าครับมาเรียนรู้ศึกษาการทำงานของ การผลิตของกระแสไฟฟ้าว่ามันทำงานยังไงเป็นยังไงโอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ